วันนี้ที่มีการตั้งตรวจสอบโควต้าหวยนี่เจตนาไม่ได้ต้องการจะแก้หวยแพงครับ แต่เจตนานี่ผมว่าน่าจะจัดการคุณธรรมนัส เพราะคุณธรรมนัสคือหนึ่งในยี่ปัว รายใหญ่มีรายได้เดือนหนึ่ง3 ล้าน วันนี้นะผมบอกว่านายประยุทธ์นี่นะคือ เป็นเสนียดจันไรของแผ่นดินเลยนะ ผมกล้าพูดแบบนี้ไม่กลัวด้วย ว่าเขาจะฟ้องร้องนะ พวกคุณบริหารประเทศมา8 ปีอะ แม่งคุณแจกแต่เงินคุณสร้างแต่หนี้ ความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินประชาชนไม่มีแล้วแต่ละโครงการที่คุณทำมาเนี่ยมันไม่ได้แก้ปัญหานะ มันสร้างแต่ความชิบหายนะ วันนี้ผมนั่งรอนะว่า นายประยุทธ์เมื่อไหร่มันจะไปที นะเพราะยิ่งอยู่นะประเทศยิ่งชิบหาย วันนี้นะครับวันนี้นายประยุทธ์นะ ไม่ได้คิดเลยนะครับ ที่จะ พัฒนา ประเทศ คิดอย่างเดียวคือการรักษาอำนาจ นะครับ แล้วก็คิดจะแค่จะล้างแค้นเอาคืน นิสัยนายประยุทธ์เนี่ยนะครับเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้น ไม่ได้เป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีนะครับ เป็นคนที่อาฆาตพยาบาทคนนะ น่ากลัว ดูอันดับแรกนะการที่เขาไล่ดำเนินคดีคนที่เห็นต่าง นะ เขาทำลายฝ่ายตรงข้าม นะครับล่าสุดครับเขาเล่นเกมนะครับ กับลบกับคุณธรรมนัส นะ คุณดูนะว่าเขาตั้งคณะกรรมการแก้หวยแพง เป็นวาระเร่งด่วน คุณรู้ว่าเพราะอะไรครับ ใครก็รู้ว่าคุณธรรมนัสมีรายได้จากหวยนะ เดือนละ3 ล้าน เห็นไหมครับต้องนานครับ แม่งไม่แก้ แต่วันนี้ธรรมนัส คือหนามยอกอก นะครับ คุณประยุทธ์วันนี้เล่นเกมอย่างเดียวครับ ทำยังไงก็ได้ที่จะเอาชนะธรรมนัส ไม่สนใจเลยบ้านเมืองจะชิบหายขนาดไหน วันนี้ตั้งกรรมการขึ้นมา เพื่อจะจัดการกับธรรมนัส มีการ ยื่นตรวจสอบทรัพย์สินนะใช่ไหม แล้วก็ต้องนานไม่ทำนะ แต่คุณธรรมนัสสมัยก่อนเนี่ย ไม่น่าจะมีบารมีมากขนาดนี้แต่สมัยก่อนคุณธรรมนัสก็คือขุนพล นะเป็นแม่ทัพ ในการเลือกตั้ง เป็นฐานค้ำบัลลังก์เป็นเจ้าของฟาร์มลิง ทำให้สามารถตั้งรัฐบาลได้ นี่ฝีมือคุณธรรมนัสนะผมบอกเลย คุณธรรมนัสเป็นคนที่ ทำให้เกิดการรัฐบาลนี้ขึ้นมานะ ไอ้พรรคเล็กพรรคน้อยเนี่ย ทุกคนขึ้นกับคุณธรรมนัส คุณธรรมนัสจึงเป็นคนที่มีความสำคัญมาก ดังนั้นก็จะมีการปูนบำเหน็จให้คุณธรรมนัสตอนนั้นให้เป็นรัฐมนตรี ท่ามกลางเสียงยี้ใช่ไหมครับเพราะว่าคุณธรรมนัสก็มีเรื่องของทาแป้งหน้าขาว <laughs> ใช่ไหม คนก็ค้านเนี่ยเลย นะ รัฐบาลก็พยายามฟ้อง พยายามทำอย่างทุกอย่าง ท้ายสุดคุณธรรมนัสก็หลุดพ้นทุกอย่าง แล้วก็สร้างบารมี เพราะว่าเป็นคนที่คุณธรรมนัสกล้าพูดเลยผมคือเส้นเลือดใหญ่ของรัฐบาลนะ วันนั้น ยังเป็นวัน วาเลนไทน์ ความรักยังเบ่งบานหวานชื่นนะ คุณธรรมนัสทำอะไรก็ถูกไปหมด แต่ว่าวันหนึ่งนะ คุณธรรมนัสโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆโตจนกระทั่ง ก้าวขึ้นมาเป็นเลขาธิการพรรค จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงนี้ ตอนแรกนะครับ แค่ได้เป็นรัฐมนตรีช่วยนี่ก็ แสนสาหัสแล้ว นะครับเพราะว่ามีปัญหาคือเรื่องแป้งเลอะหน้า ต่อมา คุณธรรมนัสเคลียร์ตัวเองได้แล้วก้าวขึ้นมาเป็นเลขาธิการพรรค ใหญ่ไหมล่ะ ใช่ไหมครับ ในพรรคการเมืองนี่ครับเบอร์หนึ่งก็คือหัวหน้าพรรคเบอร์สองเลขาธิการพรรค รองหัวหน้าพรรคนี่เป็นตำแหน่งที่แบบ ตั้งไว้งั้นน่ะเพื่อเป็นเกียรติ แต่ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะ ไม่มีรองหัวหน้าพรรคที่ไหนใหญ่ ผมจะบอกให้ แต่ตั้งไว้เพราะไม่รู้จะไปไว้ไหนก็เลยไปไว้เป็นรองหัวหน้าพรรค คนที่มีอำนาจที่สุดในพรรคก็คือหัวหน้าพรรคกับเลขาธิการพรรค คุณธรรมนัสก้าวขึ้นมาเป็นเลขาธิการพรรค แกก็รู้สึกว่าเฮ้ยกูเป็นเลขาธิการพรรคอะทำไมกูเป็นรัฐมนตรีช่วยอะ แต่มีไอ้เบื้อก 2-3 ตัว <laughs> ไอ้เหี้ยแม่ง ตำแหน่งก็ในพรรคก็ไม่ได้อะไรแต่เสือกเป็นรัฐมนตรีว่าการอะ ก็เลยมีปัญหาเรื่องการต่อรอง นี่ก็เลยเกิด รอยร้าวขึ้นมานะครับ ก็มีการกดดันมา ต่อรองจนถึงอาจจะ คว่ำนายก เพื่อที่จะต่อรองเรียกร้องเก้าอี้นะครับ แต่นั้นก็เกิดการแตกกันแตกคอ แต่นี่ก็งานการไม่ต้องทำแล้ว <laughs> ลบกันอย่างเดียวนะครับ นี่เรื่องราวก็เลยมาเป็นแบบนี้ วันนี้ที่มีการตั้งตรวจสอบโควต้าหวยนี่เจตนาไม่ได้ต้องการจะแก้หวยแพงครับ แต่เจตนาผมว่าน่าจะจัดการคุณธรรมนัส เพราะคุณธรรมนัสคือหนึ่งในยี่ปัว รายใหญ่มีรายได้เดือนหนึ่ง3 ล้าน เยอะไหม รายได้เดือนละ3 ล้าน ปีนี้ก็30 กว่าล้าน ซึ่งนี่คือแค่ตัวเลขประมาณการครับ ตัวเลขที่ชี้แจงมาแต่ตัวเลขที่ไม่ชี้แจงไม่รู้เท่าไหร่ เพราะว่าหวยแต่ละงวดนะ มันเป็นล้านใบนะ ใช่ไหม มันมีโควต้า หวยนี่เป็น100 ล้านใบนะ ผมไม่รู้กี่เท่าไหร่ละ แต่น่าจะหวยนี่จะเป็น100 ล้านใบ ใบละบาท ค่ากินหัวคิวแค่ใบละบาท เดือนนึงก็มัน100 ล้านแล้วใช่ไหม เดือนนึงเป็น100 ล้านเลยนะท่าน คุณธรรมนัสจะมีรายได้แค่3 ล้านมันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะแกก็คือหนึ่งในขาใหญ่ของห้าเสือใช่ไหม คุณลองคิดดูดิครับว่า แต่ละเดือนเนี่ยครับ แต่ละเดือนนะมันมี2 งวดนะ คนที่เป็น เจ้าของโควต้าสลากเนี่ยมันจะรวยขนาดไหน ขอแค่ใบละบาท แต่วันนี้ไม่ใช่ใบละบาทนะ เพราะหวยแม่งขายเป็นใบ120 บาท ธุรกิจมันอู้ฟู่ขนาดไหน คนที่เป็นเจ้าของโควต้าหวยมันยังรวยโคตรๆ จะมีอิทธิพลมีเงินมากมาย แล้วก็ไม่มีใครกล้าแตะต้องด้วย ไม่มีใครคิดจะแก้ไขหรอกเรื่องหวยแพง เพราะมันคือแหล่งผลประโยชน์มหาศาลมาก แต่วันนี้มีการตั้งคณะกรรมการ ก็ไม่ได้แก้หวยแพง แต่แค่จะปรับปรุงเรื่องโควต้า ท้ายสุดก็คือผมเดานะครับว่าน่าจะเป็นการ เล่นงานคุณธรรมนัส ใช่ไหมครับ ก็เลยมันไม่จะทำเหี้ยอะไร แค่จ้องจะล้างแค้นเอาคืนแล้วก็รักษาอำนาจ นะครับ วันนี้นะครับนะ ไอ้เรื่องโครงการคนละครึ่งครับ หรือลงทะเบียนคนจนส้นตีนอะไรเนี่ยนะ ผมว่ามันคือโครงการอับปีจังไรนะ ถ้าผมเป็นรัฐบาลนะ ผมจะลดราคาน้ำมัน ผมจะยกเลิก ภาษีสรรพสามิตน้ำมัน ลงทะเบียนคนละครึ่งคนจนก็ไม่ได้ประโยชน์ เพราะไม่มีปัญญาจ่ายครึ่ง และที่สำคัญครับคนรวยแม่งก็ไปลงทะเบียนด้วย วันนี้ประเทศเรานะ ทำสถิติแล้วนะ1 เดือนขึ้นน้ำมัน8 ครั้ง <laughs> พ่อตาย นะครับรัฐบาลส้นตีนแล้ว เดือนเดียวนะครับมึงขึ้นราคาน้ำมัน8 ครั้ง <laughs> ไอชิบหาย เฮียไหมครับ ขอติดกระดุมหน่อยเพราะว่า ตีนตุ๊กแกมันแทงพุงครับ เดือนหนึ่งขึ้นราคาน้ำมัน8 ครั้งไอชิบหาย <laughs> นะครับน้ำมันนี่ครับมันคือหัวใจมันคือเส้นเลือด ของ เศรษฐกิจประเทศนี้นะ ประเทศอื่นนะครับ เขาใช้นโยบายราคาน้ำมันต่ำ คุณรู้ป่าวว่าวันนี้นะคนรวยนะ ขับรถ100 กิโลก็ใช้น้ำมันเท่าคนจน100 กิโลเหมือนกันนะเห็นหรือยัง ถ้าลดราคาน้ำมันนี่นะ คนที่จะได้รับประโยชน์ก็คือคนจนนะ ไอ้คนรวยน้ำมันเท่าไหร่มันไม่สนหรอก มันไม่สนจริงๆนะ แต่คนจนนี่นะราคาน้ำมันมันมีผลกับเขามากเลยนะ เพราะอย่างเดียวนะที่มันคือความเป็นธรรมที่สุดเลยว่ามึงจะรวยจะจนมึงเติมน้ำมันราคาเดียวกัน <laughs> เห็นไหม แต่คนจนนี่ครับ มันเติมน้ำมันเพื่อไปทำมาหากิน มันมีผลกระทบกับชีวิต มันมีผลกระทบกับค่าครองชีพ คนรวยเติมน้ำมันก็เติมเพื่ออะไรอาจจะเพื่อความบันเทิง หรือเพื่อความจำเป็นในการดำรงชีวิตแต่มันไม่กระทบไงพี่น้อง ความที่รวยนี่นะน้ำมันเท่าไหร่กูก็ไม่เดือดร้อน สินค้าจะแพงอะไรกูก็ไม่เดือดร้อน แต่คนจนนี่นะครับ เติมน้ำมันก็เดือดร้อนขนส่งสินค้าก็เดือดร้อนสินค้าแพงก็เดือดทุกอย่างเดือดร้อนหมด วันนี้เนี่ยถ้าผมเป็นรัฐบาลนะ กูจะลดราคาน้ำมัน กูจะยกเลิกคนละครึ่ง กูจะยกเลิกบัตรคนจนด้วย เพราะว่าวันนี้ที่มึงเก็บภาษีน้ำมันเยอะๆเนี่ยมันคือรายได้ประเทศ มึงต้องการรายได้เข้าประเทศกูเข้าใจ แต่ถ้ามึงไม่สร้างหนี้ นะครับไอ้การที่มึงกู้เงินมาแจกเนี่ยมันสร้างหนี้นะ ดังนั้นระหว่างที่คุณ ยอมนะครับ นะยอมขาดรายได้ นะครับแต่ไม่เพิ่มรายจ่าย กับคุณสร้างหนี้แล้วคุณเพิ่มรายจ่ายคุณจะเอาแบบไหน นะครับวันนี้รัฐบาลแม่งนะ ต้องการรายได้จากภาษีน้ำมันนะ เพราะมันคือรายได้ประเทศแต่ว่ามึงไม่พยายามลดค่าใช้จ่าย เพราะมึงต้องมีแจกมึงมีโครงการส้นตีนคนละครึ่งเหี้ยอะไรนี่นะ มันก็ยิ่งเพิ่มรายจ่ายเพราะฉะนั้นวันนี้ ถ้ามึงลดภาษีน้ำมันนี่มึงเท่ากับมึงแจกเงินทั้งประเทศเลยนะ แต่ทำไมมันถึงเลือกในการที่ยังแจกกันครับ เพราะว่าไอ้การมีโปรเจกต์เนี่ย มันชอบรั่วนะ มันชอบรั่ว เราไม่เคยรู้เลยว่าไอ้เงินที่มึงกู้มาแจกเนี่ยมันถึงทุกคนหรือเปล่า มันตกหล่นกลางทางหรือเปล่ามันมีผีมารับหรือเปล่าไง มันถึงอยากทำโครงการที่ใช้เงินไง เพราะนี่คือการถอนทุนที่ง่ายที่สุดนะ มันยอมให้ประชาชนลำบาก มันขูดรีดภาษีจากน้ำมัน แต่มันหาเรื่องใช้เงินเพื่อที่มันจะได้ มีผลประโยชน์ เข้าใจไหมพี่น้อง รัฐบาลไม่กล้าแตะต้องภาษีน้ำมันแล้วก็อ้างว่าคือรายได้ประเทศ มึงไม่ต้องเก็บภาษีน้ำมันนะมันแต่มึงไม่ต้องแจกเงินด้วยเอาได้ อย่างน้อยหนี้นะครับ หนี้ก็ไม่เพิ่มขึ้นใช่ไหม ถามว่าที่มึงแจกเงินเนี่ยโครงการเฟส 4ส้นตีนเนี่ยมึงเอาเงินไหนมา ก็เงินกู้แหละพี่น้อง แต่ถ้ามึงไม่แจกนะ มึงยกเลิกภาษีน้ำมันนะ มึงก็แจกเงินแล้ว แล้วทุกคนได้ประโยชน์ สินค้าราคาจะไม่แพงด้วย ค่าครองชีพจะต่ำลง คนยากคนจนเกษตรกรต้องใช้น้ำมันทั้งนั้น ใช่ไหม จะขนผักไปขายก็ใช้น้ำมัน ใช่ไหมครับ วันนี้ต้นทุนชีวิต มันแพงขึ้นเพราะน้ำมันมันแพงไง ทั้งที่เราแม่งดูดน้ำมันเองนะ นี่คือนโยบายที่อัปปีจังไรอีกอย่างนึงนะที่จะบอกให้ เราดูดน้ำมันมาใช้นะแต่ว่าคนไทยไม่ได้ประโยชน์จากราคาน้ำมันที่ถูกลง คนที่ได้ประโยชน์กลับกลายเป็นเพื่อนบ้านเยอะแม่ง ดูความเหี้ยดิครับพี่น้อง เราดูดน้ำมันขึ้นมานะแต่เราไม่ได้ประโยชน์จากนี้เลยค่าครองชีพบ้านเรานะมันควรจะถูกดิเพราะเราเป็นประเทศที่มีน้ำมันเองอ่ะ แต่คนไทยไม่ใช้น้ำมันแพงอ่ะ แล้วเพื่อนบ้านแม่งนั่งหัวเราะไอ้ส้นตีนพวกมึงแม่งใช้น้ำมันแพงกว่ากูให้กูซื้อน้ำมันจากประเทศมึง ค่าครองชีพแม่งเลยคุมไม่อยู่ แล้ววันนี้มึงยังกู้หนี้กู้สินนะ พอมึงกู้หนี้มาเยอะมึงก็ยิ่งยกเลิกภาษีน้ำมันไม่ได้เพราะวันนี้มึงไม่มีปัญญาหาเงินรายได้รัฐบาลวันนี้นะ มาจากไหน ก็มาจากภาษีน้ำมันมาจากแวตมูลค่าเพิ่ม เห็นไหม ผมไม่เก่งหรอกผมไม่ได้จบฮาร์วาร์ดผมไม่ได้ศิษย์เอกฟิลิปคอสเลอร์นะกูจบรามคำแหงครับ แต่เพิ่นกูกินข้าวไม่ได้กินหญ้านะครับ